สวัสดีครับมาพบกับเพชรมอตลาดนะครับ วันนี้เพชรก็จะเอากิจกรรมดีๆ จากทาง BMW มอตลาดมิเลเนียมออโต้สาขาอุบลราชธานีมาให้ลูกค้าที่อยู่ฝั่งสุรินทร์ที่คิดว่ามันไกลแล้วมาไม่ถึงอุบลนะก็จะเอารถไปให้ลูกค้าทดลองขับขี่ถึงที่เลยไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์ BM นะครับแล้วก็ยนต์มินินะแล้วก็จะมีอีกอย่างที่เราเอาไปให้ด้วยนะครับ ก็คือ Mobility Service หรือไปตรวจเช็คระยะ 24 รายการสำหรับลูกค้าที่มีรถมอเตอร์ไซค์ BM รถยนต์ BM แล้วก็รถยนต์มินินะครับ ตรวจเช็คฟรีเลย ว่ารถเราพร้อมใช้งานหรือเปล่า มีปัญหาหรือเข้าศูนย์ตามที่ลูกค้ามีเวลาเข้ามานะครับ แล้วไปพบกันนะครับที่จังหวัดสุรินทร์ใครที่อยู่ใกล้เคียง จังหวัดใกล้เคียงนะครับ ก็สามารถเข้ามาได้ วันที่ 20 ถึง 23 ในส่วนของมอเตอร์ไซค์แต่ถ้าเป็นรถยนต์จะตั้งแต่วันที่ 18 ถึงวันที่ 23 เลยนะครับ แล้วไปพบกันที่โรบินสันสุรินทร์ครับ สวัสดีครับ